สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย ที่มาแชร์เรื่องราว ความรักความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจ ว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้อย่างไรนะคะ รับไว้เป็นพลังงานที่ดีนะ หวังว่าช่วงเวลานี้ทุกคนกำลังจะเลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะกำลังเดินทางกลับ นะคะ ไปยังที่พักของแต่ละคนนะ ยังไงวันนี้หวังว่าทุกคนจะ happy แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้อยู่ในมุมหนังสือเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้โยกย้ายไปไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่น topic ว่าใครนะคะกำลังคิดถึงคุณมากมายเหลือเกินนะคะ สามภาพนะคะ โฟกัสที่ภาพนะคะที่ดวงจันทร์นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สามนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณมากเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ห้าถ้วย โอ้ เขาคงจะรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะ เศร้าเสียใจแล้วก็ รู้สึกไม่ดีนะคะ รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว สิ่งที่มัน ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณร้องไห้นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันรู้สึกเศร้ามากๆนะคะ มัน มันว้าวุ่นในหัวใจนะคะ แล้วมันก็รู้สึก เสียใจมากๆเลยทีเดียวนะ The Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นการรอคอยนะคะ วันเวลาสำหรับเขา เขารอคอยว่าจะมีวันไหนไหม ที่จะได้เจอกับคุณนะคะ ที่จะได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คือเริ่มต้นแบบ ความสัมพันธ์ไปทางที่ดีมากๆนะคะ คนคนนั้นเป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินดีนะคะ สิบเหรียญ เป็นคนที่มั่งมี มีทรัพย์สมบัติ มีเป็นผู้บริหารได้ เป็นระดับผู้นำได้ เขาดูคุณอยู่ไกลๆนะคะ เขาส่องคุณอยู่ เขารู้สึกถึงคุณ และเขาก็เหมือนกับรอคอยวันและก็เวลาที่จะ ได้มาเจอกับคุณนะคะ ออกมาแล้ว The Fool นะคะ The Fool คนคนนี้เป็นคนทางไกลก็ได้ค่ะ เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ ชอบเดินทางหรือว่าสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักความสงบนะคะ และแปดไม้เท้า ความรู้สึกของเขามัน มันอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ มันอยากที่จะ พูดคุยได้เคลียร์ปัญหาใจที่มันเกิดขึ้นกันก่อนหน้านี้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะ มันรู้สึกว่าคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงในเรื่องของเก่าๆ แล้วก็คิดถึงแบบมันมาทรมานนะคะ มันเสียใจอะไรที่มันทำให้คุณ ได้ได้เศร้า ได้ตัดจากเขามา ได้เดินหนีจากเขามานะคะ ได้ตัดจบจากเขามา เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ที่ทรมานนะคะ เจ็ดถ้วย เป็นอะไรที่รู้สึกว่าทรมาน แล้วก็รู้สึกว่า มันตอนนี้มัน ได้แต่คิดนะคะ ได้แต่คิด ได้แต่จินตนาการ ได้แต่ วาดฝันคิดไปต่างๆนานานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตหรือว่าเรื่องที่ผ่านมา มันทำให้รู้สึกว่า อารมณ์แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ได้แต่คิดถึง ได้แต่ฝันถึง ได้แต่ คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆนะคะ Justice เหมือนเขาอยากที่จะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ แล้วเขาอยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบ ยุติธรรมแล้วก็เท่าเทียมเท่าเทียมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นการรอคอยช่วงจังหวะแล้วก็เวลาจริงๆ เขา คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะ จากนี้นะคะ The World ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ การเหมือนกับจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆนะคะ การเจอกันแล้วก็ได้ตกลงในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะ เหมือนกับถ้ามันไปต่อไม่ได้ มันก็จะจบลงด้วยดีนะคะ ไม่มีอะไรที่อึดอัดหรือว่าค้างคาในใจ แต่ สำหรับไพ่มันเป็นอะไรที่ เขารู้สึกเขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าอยากพูดคุยนะ ถ้าคุณไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ เขาก็สามารถ เขาต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ อัศวิน เหรียญนะคะ ผู้ซึ่ง มีความนิ่งนะคะ นิ่งมากๆ แต่มีความ ร้อนรนอยู่ภายในใจนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเขามั่นใจในความคิดของเขา มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันไปต่อได้นะคะ เขามองไปยังอนาคตอยู่ทุกวัน แล้วก็เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะได้ได้มาเจอกับคุณ ได้พูดคุยกันอีกนะ ได้ปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของการไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ จะไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะ สี่เหรียญ เพราะว่าความรู้สึกของเขายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจ ยังคงกักในเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ได้บอกคุณหมด ยังทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าค้างคาในใจ แล้วคุณก็ ไม่โอเค คุณอาจจะเดินจากเขามาก็ได้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งเสียใจ ยิ่งแบบรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามา พูดคุยหรือว่าเข้ามา ทำให้มันรู้สึกว่า ชัดเจนหรือว่า มีอะไรที่ มันยังมีความอึดอัดอยู่ภายในหัวใจนะคะ เขาอยากเจอกับคุณ เขายังคงส่องคุณอยู่ ยังคงดูคุณอยู่ในโลกโซเชียล ยังคงเห็นคุณโพสต์ ยังคงเห็นความสุขของคุณ ความสิ่งต่างๆที่คุณได้โพสต์ลงไป หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดถึงในอดีตที่ผ่านมา หนึ่งถ้วยนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ คิดถึงคุณมากๆ เห็นไหมคะว่าสายน้ำที่มันอยู่ มันไหลออกมานั้น มันล้นเอ่อภายในหัวใจ มันเป็นความรู้สึกของความอึดอัดและความคิดถึงที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยังคง หวง ยังคงไม่อยากให้คุณไปเป็นของใครเลยนะคะ คิดถึงคุณมาก คนทางไกลคนนี้นะคะ คนที่เป็นระดับผู้นำได้ ระดับผู้นำนะคะ ผู้บริหาร หรือว่าคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาคิดถึงคุณมากเหลือเกิน แล้วก็เศร้านะคะ เสียใจกับสิ่งอะไรที่ทำให้คุณไม่เข้าใจ หรือว่าร้องไห้ หรือว่าติดปัญหาอะไรที่ตอนนี้ยังมาไม่ได้ ตอนนี้ยัง take action ไม่ได้นะคะ เฝ้าแต่รอคอย The Wheel of Fortune รอคอยวันแล้วก็เวลา เพราะฉะนั้นถ้าวันเวลานั้นมาถึง ถ้าคุณกับเขาได้คุยกันแล้วมันไปต่อไม่ได้ คุณไม่ได้อยากไปต่อกับเขาแล้ว เขาก็ต้องยอมรับนะคะ การตัดสินใจของคุณ เคารพการตัดสินใจของคุณ นะคะ นี่คือใครกำลังคิดถึงคุณมากเหลือเกินนะคะ รู้สึกเศร้า รู้สึกมันรู้สึกหดหู่ภายในหัวใจนะคะ ห้าถ้วย แล้วก็ยังคงแบบ เฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆนะคะ ความ ความที่แบบชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ความที่ชอบใครแล้วก็เฝ้ามองเขาห่างๆไกลๆนะคะ ยังมีเยื่อใยต่อเขาอยู่ ยังคิดถึงกับเขาอยู่ มันก็ช่างทรมานเหลือเกินนะคะ มันก็ช่างแบบว่าได้แต่คิดจินตนาการนะคะ ไปไปถึงเรื่องของอนาคตหรือว่าเรื่องถึงไหนต่อไหนว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ จะได้มาเจอสักที จะได้มาพูดคุยสักทีนะคะ อยากให้มันเป็นอะไรที่กลับมาเท่าเทียมกัน ชัดเจนนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้ไหมนะคะ ประมาณนี้นะ คนกองที่ หนึ่งนะคะ และนี่คือใครกำลังคิดถึงคุณมากเหลือเกินนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์ที่ดีนะคะ วันนี้ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรา ใครกำลังคิดถึงคุณมากมายเหลือเกินนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ สิบไม้เท้านะคะ เป็นคนที่ คิดเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าในชีวิตของเขามีหน้าที่ภาระ เรื่องราวต่างๆมากมายที่ต้องคิดหนักเหมือนกัน แล้วก็ทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่จริงจัง แล้วก็ซีเรียส เป็นคนมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่อดทนรอคอยอะไรได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะมี ความรู้สึกที่ต้องแบกรับภาระหรือว่าแบกความรู้สึกอะไรไว้ยังคงอดทนเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายให้ได้นะคะ เป็นคนที่หนักแน่นเหมือนกัน หนักแน่นพอสมควร หนักแน่นมากๆเลยนะ แปดถ้วย เป็นคนที่คุณหรือ เขาเดินจากมานะคะ หรือว่าต่างคนต่างเดินจากกันนิ่งกันถอยกัน แล้วก็มีเรื่องราวที่ยังคงค้างคาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจ ยังไม่ได้พูดอะไร ที่มันเคลียร์นะคะ มัน มันรู้สึกเหงาจริงๆ มันรู้สึกเศร้าจริงๆนะคะ ที่เหมือนกับว่าอยากที่จะไปให้ถึงจุดหมาย อยากจะไปให้ถึงจุดที่เขาต้องการ สิ่งที่ต้องการ แต่ว่ามันยังคงทำอะไรอะไรไม่ได้นะตอนนี้ และสิ่งที่ผ่านมามันยังคงทำอะไรไม่ได้เลย ทำให้รู้สึกว่าจะต้องนะคะ ปล่อยมันไปก่อน ทิ้งอะไรที่ค้างคาไว้ คนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่ ทางไกลก็ได้ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ รอคอยการพูดคุย รอคอยการติดต่อสื่อสาร การเคลียร์นะคะ ปัญหากัน เพราะว่าเป็นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะ เก้าดาบ ก็น่าจะ คิดถึงมากหรือว่าวิตกกังวลมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเขาคิดเยอะนะคะ เขาคิดมากเหมือนกัน เหมือนกับว่า อืม เขามีเรื่องอะไรที่จะต้องคิดหนักอยู่ในชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการจัดการหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาก็คิดถึงเรื่องระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหากันนะคะ อาจจะอาจจะกังวลแล้วก็คิดวิตกกังวลในเรื่องของเวลากลางคืนที่กว่าจะนอน อาจจะคิดถึงเรื่องราวแบบนี้ทำให้รู้สึกว่า มันอึดอัดภายในหัวใจนะคะ มัน มันมีความอึดอัดนะคะ นี่ไงคะ The Moon นะคะ อึดอัดมากๆเลยนะคะ มันมีเรื่องค้างคาที่มันยังปักอกปักใจอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีความสบายใจของการที่ ถ้าเรื่องนี้มันยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้เคลียร์ มันไม่สบายใจ ยังไงเขาก็ไม่สบายใจค่ะ ยังไงเขาก็อึดอัด นะคะ อึดอัดหัวใจ อึดอัดความรู้สึกของเขามากๆ สามเหรียญนะคะ คนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลหรือว่าเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา นักคิดก็ได้ค่ะ ระดับผู้บริหารได้ ผู้นำนะคะ เขาอยากพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณนะคะ เพราะว่าในใจเขาตอนนี้อึดอัดมากพออยู่แล้ว อึดอัดมาก เพราะฉะนั้นเขาอยากพูดคุย เขาอยากเจอกับคุณนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญตัวตนของคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ ขาดอีกอย่างหนึ่งคือการแต่งงานแล้วก็การมีครอบครัวนั่นเอง คุณเป็นคนที่เซ็กซี่แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์น่ารักนะคะ friendly มี sense ที่ดีด้วย มีสัมผัสอะไรที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามาอย่างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ happy กับชีวิตโสดนะคะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องแต่งงานหรือว่ามีความรักก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองตัวของคุณเองนะคะ คุณมีความสุข คุณมีความเข้มแข็งมากๆ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เขายังต้องการที่จะ มีคุณไว้ในชีวิตนะคะ เดวิล เขาอยากที่จะ สานต่อความสัมพันธ์กับคุณ อยากพูดคุย อยากเคลียร์กับคุณ มันเป็นความอึดอัดภายในใจ นะคะ เดวิล มันคือความเสน่หา ความเสน่หา ความคลั่งไคล้ หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ ตอนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณนะนะคะ บอกเลยว่าเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ เพราะว่าตัวตนของคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักอยู่แล้ว หรือไม่ก็มีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่าง King of Wands เขาเป็นราชาไม้เท้าค่ะ ธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง พูดจริงทำจริงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ มีความอีโก้ มีความ proud เป็นคนที่ทัศนคติไกล คิดมาก คิดเยอะจริงจัง ทำงานเก่ง แล้วก็ ทำงานเยอะมากๆนะคะ มีความขยัน มีความอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นพูดจริงทำจริง แล้วก็รักความยุติธรรมสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารได้นะคะ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ มากๆเลยทีเดียว แต่เขาอดใจไว้นะคะ เขาอดใจไว้สองเหรียญนะคะ ความรู้สึกของ Infinity Passion ของ ความคิดถึงคุณมันยังไม่สิ้นสุดเลย มันยังเป็นอะไรที่ มันวนเวียนอยู่ภายในหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกของความคิดถึง แล้วก็คุณมี passion แรงดึงดูด ต่อหัวใจเขามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่า เขายังคงที่อยากที่จะพูดคุยกับคุณ และก็เคลียร์กับคุณในปัญหา ระหว่างคุณกับเขา เขารอคอยอยู่หกดาบนะคะ แม้จะมีอุปสรรคขวากน้ำอะไรที่มันขวางหรือว่ามันค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลานานเหลือเกิน ยังคงรอคอยอย่าง ใจจดใจจ่อเหมือนกัน เพราะว่ามันมีเป็นความรู้สึกอึดอัดภายในใจนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาไม่สบายใจ อย่างน้อยขอได้คุย อย่างน้อยขอได้เคลียร์กับคุณได้ไหม ได้เจอกับคุณได้ไหม พูดคุยกันได้ไหม ถ้ามันไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็จะต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณมากๆนะคะ เพราะว่า ความคิดของเขาและความรู้สึกของเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ อยู่ตอนนี้ แล้วก็อยากพูดคุยมากๆเลย อยากพูดคุยและเจอกันจริงๆ แล้วก็อยากที่จะได้ปรึกษาหารือหรือว่าทำพูดคุยอะไรกับคุณบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของอนาคต ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะไปต่อได้ไหม เราสองคนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ได้ไหม หรือว่ามันจะไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องยินยอมนะคะ เคารพการตัดสินใจตัดสินใจของคุณอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเป็นการรอคอยอยู่ แล้วก็เป็นอะไรที่มันอึดอัดมากๆนะคะ อึดอัดมากๆจริงๆนะคะ ทั้ง The Moon ทั้ง Devil แบบ อยากที่จะเจอคุณมากๆ อยากที่จะพูดคุยมากๆ แต่มันยัง คงยังไม่ใช่ช่วงเวลาหรือว่าจังหวะเวลาที่ดีเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขทุกๆเรื่องเลย เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้านะว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันกันอีกนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรา ใครกำลังคิดถึงคุณมากเหลือเกินนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามนะคะ Lover ค่ะ คิดถึงมากมากจริงๆนะคะ เพราะว่าความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามันเป็น passion มันเหมือน destiny ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วก็เป็น destiny ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาตกหลุมรักกันนะคะ ได้มาชื่นชอบกัน แล้วก็ยังคิดถึงคุณยังเฝ้าคิดถึงคุณอยู่มากๆนะตรงนี้ มันเป็นแรงปรารถนาภายในใจที่เขาอยากที่จะเจอกับคุณหรือว่า มันยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือว่าความรู้สึกนะคะ อะไรต่างๆนะคะ Devil ความเสน่หามากๆจริงค่ะ เสน่หาและ crazy คุณมากๆเลยนะคะ คือมันเป็นความหลงไหลหลงเสน่ห์แล้วเป็นอะไรที่ถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆนะคะ ถอนตัวถอนใจถอนความรู้สึก ไม่ขึ้นจริงๆนะคะ มาดูซิอะไรต่อ Strength นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เขาอยู่ตรงนั้น แต่หัวใจเขาอยู่ที่คุณ นะคะ หัวใจเขาอยู่ที่คุณคนเดียวเลยนะคะ เขาถึงเขาจะเป็นผู้มีอำนาจแค่ไหนนะคะ เป็นระดับผู้นำยังไง หัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากๆเลย เขาหลงเสน่ห์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกับคุณนะคะ ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอมากๆเลย แล้วก็หลงเสน่ห์คุณมากๆ คุณเป็นคนที่ดี เป็นคนดีน่ารักนะคะ เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ในสายตาเขา มันเป็นความรู้สึกของการ ต้องมนต์สะกดนะคะ เวลาที่เจอกับคุณครั้งแรก แล้วคุณยังตราตรึงอยู่ภายในหัวใจเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นเขาตัดคุณไม่ขาดทั้งหัวใจทั้งความรู้สึก ทั้งความคิดเวลาที่เขาว่างๆ ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้น ไปไหนไม่ได้ค่ะ คิดถึงคุณมากๆเหลือเกิน ไม่รู้จะทำยังไงดี ได้แต่เฝ้าคิดถึงนะคะ อยู่ตรงนี้ สเตรนเป็นอะไรที่เขา เป็นเหมือนเดซินี่ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เขารู้สึกแบบนั้น เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วเขาเสน่หาคุณนะ เสน่หาเพรียกหานะคะ เครซี่คุณมากๆ คือเขาคิดกับคุณไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะ กลางค่ำกลางคืนคิดถึงคุณไปถึงไหนตอนไหนแล้ว Six of Cups นะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาความสุขนะคะ เก่าๆ ระหว่างคุณกับเขา ไม่รู้ว่าคุณกับเขาจะเคยเดทกันมา หรือจะเคยทำอะไรกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ มากมายก็ตาม เขาคิดถึงช่วงเวลานั้นนะคะ ช่วงเวลาแห่งความรู้สึก ที่คุณเคยเป็นความรู้สึกเก่าๆ มัน มันช่างมีความสุขมากๆเหลือเกิน เขาอยากย้อนวันเวลากลับมานะคะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณ เขาอยากมาเจอคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเหลือเกินนะคะ ความรู้สึกมัน มันล้นเอ่อมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ คือไพ่แบบว่าเป็นไพ่อะทุกคนมันเป็นอะไรที่เสน่หาแล้วก็เครซี่คุณมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจง ภูมิใจในตัวเองนะคะ <laughs> เราอยู่ตรงนี้แหละ เราสวย เราหล่อ เราดูแลตัวเอง เรามีความสุขให้มากๆ โพสต์อะไรในโซเชียลก็โพสต์อะไรที่มันเป็น positive นะคะ มีพลัง มีแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ ทำลงไปให้เต็มที่ เวลาที่เขาเห็น เวลาที่เขารู้สึกรับรู้ นั่นแหละ เป็นอะไรที่เขาแบบ ยิ่งจะอยากเข้าใกล้คุณมากๆนะคะ ยิ่งที่จะอยากมาหาคุณมากๆ และไม่อยากเสียคุณไปเลยนะคะ สี่ไม้เท้า <laughs> เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณนะ มันเป็นการแต่งงาน การเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รัก แล้วเขาก็ crazy มากๆค่ะ เขาเรียกร้องสิ่งนี้มากๆเลย แทบจะ แทบจะคลั่งอยู่แล้วนะคะ นี่คือความรู้สึกของคนคลั่งคุณมากๆนะตอนนี้เลย มันคลั่งไคล้ คลั่งเสน่หา <laughs> นะคะ คุณอาจจะมีอิทธิพล คือคุณมีอิทธิพล ต่อหัวใจเขามากๆเลย คุณทรงพลังมากๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอ่ะ มีพร้อมทุกอย่าง มีอะไรทุกอย่าง แค่คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆ คุณโปรยเสน่ห์นะคะ คุณพูดอะไร คุณทำอะไร ชัดเจนให้เขา รู้สึกหมดแล้วว่าคุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยว คุณเปิดเผยอะไรออกไปหมดแล้ว ความจริงใจของคุณพิสูจน์อะไรหมดแล้ว แต่นั่นคือสิ่งที่สะท้อนกลับมาทำให้เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละ คือเขาที่เขาอยากที่จะจริงจังด้วย อยากที่จะแต่งงานด้วย คุณนี่แหละคือเดซินี่ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เขาคิดถึงคุณมากๆเหลือเกินนะคะ คิดถึงคุณมากๆ สองเหรียญ Infinity ความรู้สึกของ Passion นะคะ แล้วก็แรงดึงดูดที่ไม่สิ้นสุดเลย มันจะเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆ ถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน แล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ ตลอดไปนะคะ จากนี้และตลอดไปเลยจริงๆนะคะ เรื่องของความรักความโรแมนติกความเสน่หา เขาจะมีให้คุณจากนี้และตลอดไป และจะมีให้คุณคนเดียวด้วย แล้วก็จะมั่นคงต่อคุณคนเดียวด้วยนะคะ อุ้ยพลังงานสวยมากเลยคนกองที่สามนะ คือไม่รู้จะอธิบายคำว่า คลั่งไคล้หลงเสน่หา แล้วก็เพรียกหาคุณยังไงเรียกร้อง หัวใจมันเรียกร้องหาคุณมากๆอยู่แล้วนะคะ สามดาบ ความเสียใจ ความวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าไม่อยากเสียคุณไปเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หรือมันจะต้องมีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเสียใจ นะคะ เสียใจมากๆ แล้วก็ เจ็บปวดมากๆนะคะ ณ เวลานี้เขาเจ็บปวดนะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตามแต่หกเหรียญนะคะ คนนี้เป็นคนที่อบอุ่นน่ารักจิตใจดีนะคะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็เป็นคนที่มี ระดับผู้นำได้ค่ะ มีบริวาร มีอะไรที่ต้องดูแลเยอะแยะอย่างมากมาย เพราะฉะนั้น เหมือนกับตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือหน้าที่ตรงนั้นนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติม The Moon มันเป็นความอึดอัดนะคะ ความไม่สบายใจนะคะ ที่กับสิ่งตอนนี้ที่มันยังทำอะไรไม่ได้ ที่มันยังเกิดขึ้นไม่ได้เลย อึดอัดมากค่ะ แล้วก็เศร้า นะคะ เศร้าแล้วก็เสียใจนะ มันเจ็บอยู่ในหัวใจ เพราะว่าถ้าคุณกับเขามีเรื่องราวอุปสรรคอะไรกันแล้วก็เขาเจ็บและเสียใจนะคะ แล้วก็อึดอัดมาก The Moon กลางคืนก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะต้องคิดถึงเรื่องนี้มากๆเหมือนกัน เก้าดาบนะคะ ความวิตกกังวล ความคิดถึงที่มันสามดาบที่มันเจ็บปวดในหัวใจ ที่มันปักอกอยู่ในหัวใจ ที่มันอึดอัดมากๆเหลือเกินนะคะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขารู้สึกคิดถึงคุณมากมายเหลือเกิน มันทำอะไรไม่ได้ อยากติดต่อสื่อสารพูดคุย คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมาก หรือว่าคุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอยการได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ ได้เคลียร์ปัญหากับคุณ ได้เรามาคุยกันอีกครั้งได้ไหมนะคะ มาพูดคุยหรือว่ามา เอ่อเคลียร์หัวใจกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะไปต่อได้ไหม ความอึดอัดของเขาที่อยู่ภายในใจ เรื่องราวหรือว่าอุปสรรคอะไรของคุณนะคะ มันอยู่ในภายในใจตอนนี้มันสามารถไปต่อได้หรือเปล่า เขาคิดถึงคุณจังเลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณ อยากที่จะไปต่อแบบคู่รักกับคุณมากๆเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของคนกองที่สามนะคะ พลังงานสวยมาก แต่ก็มีความเศร้า มีความอึดอัด มีความคิดถึงอย่างทรมานมากๆเหลือเกินตาม topic ของเรา เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะทุกคนนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุข สุขสมหวังทุกเรื่องเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ